ก็ขอสวัสดีทุกท่านที่มาฮับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะปาทุกท่านไปแอ่วชมภาพบรรยากาศบางส่วนตามท้องถนนบริเวณรอบนอกของคูเมืองเชียงใหม่ ณ วันนี้ ในวันที่บ่มีนักท่องเที่ยวมาแอ่ว ว่ามีก๋านเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ สำหรับจุดนี้ก็เป๋นบริเวณด้านทิศเหนือของเมืองเจียงใหม่ โดยด้านหน้าตี้หันนี่ก็จะเป๋นประตู๋จ๊างเผือก ก็ถนนตี้หันก็จะเป๋นถนนบริเวณรอบนอก โดยมีน้ำกั้นตรงตี้มีน้ำพุตรงก๋าง โดยถนนแหมฝั่งก็จะเป๋นถนนรอบคูเมืองด้านใน พอขับรถวนมาแหมหน้อยก็จะเป๋นด้านทิศตะวันออก ขับรถตรงไปแหมหน้อยก็จะเป๋นบริเวณตี้ตั้งของประตู๋ต้าแป ซึ่งเมื่อก่อนก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเช็คอินกั๋นนัก และก็ยังเป๋นลานจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย อีกอย่างถนนบริเวณด้านในก็จะเป๋นจุดตี้เริ่มต้นถนนคนเดินตวย พอขับรถจากถนนต้าแปวนมา ก็เป๋นมุมด้านฝั่งทิศใต้ ก็จะเป๋นฝั่งของประตู๋เจียงใหม่ ตรงประตู๋เจียงใหม่นี่ก็จะมีกาดอยู่ถนนรอบด้านใน ซึ่งด้านทิศใต้นี่ก็จะขับรถตรงไปแหมหน้อยก็จะมีแหมประตู๋นึ่ง จื้อว่าประตู๋สวนปรุง พอขับรถวนมาแหม ก็จะเป๋นด้านทิศตะวันตก นี่ก็เป๋นอีกมุมนึ่งของเมืองเชียงใหม่ ก็สำหรับด้านทิศตะวันตกก็จะมีประตู๋สวนดอกเป๋นตี้ตั้ง